เด็กๆครับมาดูขั้นตอนการหารหน่อยนะ ขั้นตอนการหารเนี่ย มีความสำคัญแล้วล่ะ อย่างนี้ครับ ยังไงลูก อย่างนี้ครับ ตัวตั้งคือ A ตัวหารคือ B ผลลัพธ์คือ Q เศษเหลือคือ R นี่เราท่องง่ายๆ แต่พอไปเจอโจทย์อ้าวสตัน เช่น ถ้าครูเขียนตัวหารเป็น 5 เศษจะต้อง0ถึง4โอเคนี้พอเข้าใจ แต่ถ้า b เป็นลบ5เศษคืออะไร ก็ยัง0ถึง4อยู่ คือหมายความว่า r ของเราก็ยังเป็น0ถึง4อยู่ โอเค อันนี้เข้าใจ ดังนั้นความหมายของตัวนี้ของครูคือสรุปเลยนะ เพราะว่าสิ่งที่ยากที่สุดคือทำให้เด็กเข้าใจตรงนี้ว่าเศษที่ได้จากการหารเนี่ยจะเป็นบวกเสมอ จะต้องและน้อยกว่า absolute ของตัวหาร คือหมายความว่า5หรือลบ5จะเอาไปหารก็ตามอ่ะ เวลาตอบเศษจะต้องตอบแค่0ถึง4 0ถึง4เด็กๆครับ มันมีความยุ่งยากตอนไหนครู ตอนที่เราเขียนเศษส่วน2อย่างเงี้ย ให้เป็นขั้นตอนการหาร เด็กๆส่วนใหญ่จะเขียนไม่ถูก งั้นดูดีๆ ฟังดีๆ คือแบบนี้ เด็กๆครับ เขียนแบบนี้ แบบไหน ถ้า 31 เป็นตัวตั้งหารด้วยลบ7เด็กๆครับ 31 เท่ากับนี่ตัวหารลบ7คูณอะไรนะถึงจะเป็นบวก เราก็คูณด้วยลบ4เพราะว่าลบลบเป็นบวกเนาะ28 แล้วนับไปอีก3โอเค3นี่เศษคือ3และมันน้อยกว่าค่าสมบูรณ์ของลบ7ก็คือน้อยกว่า7โอเคใช้ได้ถูก ดังนั้นข้อนี้เราจะได้ผลลัพธ์คือลบ4เศษคือ3คำตอบที่สำคัญที่สุดที่คุณต้องการตอนนี้คือเศษคือต้องเป็นบวกนะลูกนะ และต้องน้อยกว่าค่าสมบูรณ์ของ7จำไว้โอเค ต่อไปมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งลบ31ลบอยู่ข้างบนบ้าง ตัวตั้งเป็นติดลบ ตัวหารคือ7ตัวตั้ง เท่ากับตัวหารคูณผลลัพธ์บวกเศษเหลือ เด็กๆครับลบ31คูณอะไรเด็กๆจะคูณลบ28อีกไม่ได้แล้วนะเอ้ยคูณ4อีกไม่ได้นะเพราะอะไรครับผิดนะถ้าเขียนแบบนี้ผิดนำไปใช้ต่อลำบากมากมายทีเดียวเชียวคือผิดอ่ะคืออย่างนี้ครับดูอันที่ผิดอ่ะ31ครูครับมันผิดตรงไหนเอาปากกามาวงมันผิดตรงนี้ลูกมันผิดตอนที่เราจะต้องเขียนเศษใช่ไหม7 4 28 29 30 31อ่ะเศษลบ3อย่างเงี้ยเด็กๆต้องลบ3นะเนี่ยเศษมันติดลบไม่ได้ เด็กๆต้องขยับความเนี่ยลบมันผลลัพธ์ขึ้นไปอีกหนึ่งค่าที่ติดลบอ่ะแล้วก่อนก็จะได้เป็นเศษเป็นบวก4ทำไหมลูกเศษเป็นบวก4เห็นไหมครับดังนั้นคือเศษส่วนที่มีมูลค่าเท่ากันแต่ตัวตั้งกับตัวหารมีเรียกว่าสัญลักษณ์เรียกว่าค่าบวกค่าลบที่ต่างกันอ่ะก็จะให้ผลหารและเศษ